ใครสั่งแล้วนั่นก็ไม่รู้
บ้านไกล เกือบถึงลาดยาวอะค่ะ
น้องสั่งใช่ไหมเนี่ยมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่านอย่าป้าว่าใครสั่งนะ เห็นเหลืองๆแวบๆ เดี๋ยวน้องก็ได้อันนี้แหละ ลืมอีกแล้วเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางก็ลืม เอาน้องได้ก่อนไป
เหรียญหน่อยนะคะ
อ่า ดีจะเห็นไหม ป้าเป็นคนนี้แหละ ถ้าจำแม่นแต่ตัวปลอม เรียบร้อยใจจ้า
ค่ะ
ต้องเอานี้เลย
ขายชุดเท่าไหร่ป่ะ
ชุดยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาท
เราเอาสามสิบก็ใส่ใส่ใส่ไป ไม่ได้คิดอะไรหรอกใส่เพิ่มไปให้มันเยอะอีกหน่อย
ไม่เอากำไรเลยใช่ไหมครับ
มันก็ได้อยู่นะ ป้าขายของเราไม่รวยหรอกแต่ขายข้าวแกงนะ ตักนี่ลูกค้ากินยังไม่หมดจานยี่สิบบาทสมัยก่อน เลิกขายข้าวแกงมา สิบ สิบกว่าแล้วสิบกว่าปีอะตั้งแต่ผ่าตัดหลังอะ มันมันยกอะไรไม่ได้เยอะ
ผมทำหลายอาชีพ
ผ่าตัดหลังผ่าตัดหลังต้องหางานเบาเนี่ยเบาสุดแล้วเนี่ย หมอตัดกระดูกทิ้งไปสามข้อทำอะไรไม่ได้ พอยกแล้วมันเสียว น้องเตรียมหุ่นนี้ได้ไหมเนี่ย เตรียมได้ไหมเนี่ย น้องเกียมนี้ได้ไหมไม่ทัน ให้หมดเลยนะ
เจ็ด แปด
แต่บางคนก็ชอบไปเนี่ย เนี่ยไม่เอาอะจำไป ให้หมดเลย เอายี่สิบบาทพอลูก เกียมเกรงใจ
แปดลูกยี่สิบบาท
ขอบคุณค่ะไม่อะให้เขา เกียม คนเล่น YouTube นี่มีเงินกันนะ ออก ยูทูบ ป่ะน้องช่องอะไร ตัวเอง
เมื่อกี้เห็นหลานสาวมาไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเขามาซื้อกับข้าวมาสั่งขนมครก เขาจะมาช่วยอะไรล่ะ
ว่าเปลี่ยนน้ำเหรอ
เออขอน้ำหน่อย เขาจะมาช่วยอะไรล่ะภาระเขากิน
ไอ เอาไปเอาไปให้เขายังไงขนมครกอ่ะ
ไปแล้วไอ้ตัวเล็กมันเมาแล้ว ก็มองหาแกไม่เจอ ไอ้หนุ่ยมันจับพระปล่อยพระ
มีเขามีเรื่องเลย
มา ชีเดินตามได้นะชีเดินตามพระได้นะ พวกนี้นรก
เดี๋ยวก็มาพาไปนะ
ไม่อยากเห็น อยากเห็นท่านกะลา อาปีก็ไม่อยู่หรอก
โอ้ถ้าดีอายุตั้ง แปดสิบเก้าสิบเขาก็ไม่อยู่แล้ว
พระรุ่นใหม่นี่โอ้โห เล่นเฟซส่องสาวเนี่ยใครจะไปไหว
ทำอะไรกินน่ะไอ้สองคน
ใคร
ขับตามตูดนั้นเห็นขับไปทาง ทางบ้านตานั่น
ใคร
แต่นั่นก็ไม่ได้มาตลาดบอกด้วยหมิง
ใคร เรามาซื้อหมูจุ่ม
อ๋อ
แล้วพอดีเขาของมาส่งมั้ง บอกไปให้ยาผารับให้หน่อย มันมาส่งของกันด้วยหรือเปล่าอ่ะส่งแว่นตาป่ะ
เนี่ยเล็ก
ไม่ยาวเลยเพราะว่า
เดี๋ยววันที่หกถึงจะไปขายงานงิ้วเขาเนี่ยพ่อ
ที่ไหน
ลาดยาว
ศาลเจ้าเหรอ ศาลเจ้ามีไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตรง
มีอะไร
ตรงไหนนาที่มีเนี่ย
งานงิ้วรัดยาวไงนะอำเภออะ
อ๋อ
นัดพบกันหน้าอำเภอ
อ๋อไอ้นั่นมันไอ้นั่นมันลอยกระทงเนาะ
ฉันนั่นเจ้านายไปไหนอ่ะ
อืมไม่มา
เจ้านายไม่มาด้วย พ่อตาทำอะไรหนู ป้าก็ลูกก่อสร้างนะ พ่อมันชัก ไม่กินอย่างอื่นมันไม่เชื่อ เลี่ยน
เอามันมาซื้อหมูกระทะกันน้องมาขายแล้ววันเนี้ย
มามาทุกวันอ่ะ
เมื่อวานไม่มา
มา
เมื่อวานก็หมดเร็ว
ฮะ
มาเมื่อวานอะ
เออเข้าไปไม่มีแล้วอ่ะ
ก็หมดแต่วันเลย หมดแล้วไอ้อะ
แตกเลยเหรอ
ขายนี่แบบแม่บอกโอ้โหขายนี่มาแตกเลย แบบยังไม่มานี่แบบลูกค้าถาม
เอาไอ้แล้วไอ้ตามมันมาขายยังไงเจ๊งๆอ่ะ
ตอนนั้นเขายังไม่ได้ได้ค่าอ้อยค่าอะไรกัน
เออ
ตอนนั้นกำลังเจ๊งเหมือนกันเราคนกินอ่ะ ก็เจ๊งตามไอ้ป่าไอ้ตามไปเดี๋ยว ก็มันกินมากกว่าได้ไง ไอ้ตามอ่ะ
โอ้ยเห็นมันลงมันลงของเต็มที่น้ำหน้ามันน่าจะ
ของลงเยอะแต่มันกินเหล้ากินเบียร์เท่าไหร่อ่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็คงจะไม่เหลือ
เออ ลงของเยอะจริงแต่กินเหล้ากินเบียร์เท่าไหร่ทำ
พี่ต้อมเขาขายดีเมื่อวานอ่ะแม่บอกเก็บมาแตกเลยอ่ะ
อันนี้ชื่อต้อมอันนั้นชื่อตามไอ้ตามเจ๊งไปแล้ว คงเขาคงมาลงแทนมันเนี่ย เขาได้เงินค่าไอ้นี่กันด้วยไงเห็นนะออน เออ
แต่มันยังออกไม่ครบนะ
เดี๋ยวออกไม่ครบ
บ้านยังไม่ออกเออ ออก สอง สองอาทิตย์ก็ออก
เดี๋ยวเขาจะเอาเขาจะหยุดเงินเกษตรเอาไว้มาจ่ายเงินคนแก่สามพันเนี่ย
คนละเรื่อง คนละหน่วยงานเลย
ใช่ลงได้เลือกได้นะคะ
น้องได้ไปถ่ายยายแขกแหกปากบ้างว่าง
ไปมาแล้วครับ
เออ โอ้อันนั้นนะคนดูเยอะ
เออไอ้
เก่งนะ
ไอ้นั่นให้มาห้าสิบบาท
ใส่ ใส่ถังเลยใส่กระป๋องซะ
อ้าว อ้าวไอ้เรียกว่าตังค์ เดิมก็เดิมห้าสิบบาทแต่ยังไม่เอาตังค์มาให้
หัวไม่มาเหรออาทิตย์เนี้ย
ยัง
เดือนเดือนนึงใช่ไหม
เอ เออเดือนละ
ได้
เดือนมาที
ล้างไส้ไหมนะคะ ใส่อะไร ทีนี้หนูหยอกยังไงอยากทำอะไรค่ะ เอา เอาถังขยะ ถังขยะสอง เข้าอะไรอย่าง ใส่เอาไปลูก ได้
แล้วก็ไปเถอะ
อ่าให้เด็กใช่ไหมให้เด็ก
ทำอะไรก็เอาไปเถอะ
จ่ายตังค์แล้วนะ ล้างให้
จัดไป
เหมือนฉันเลยฉันกินแต่เบียร์ยาย กินนมแล้วขึ้นไส้กินเบียร์หัวคล่องคอ
ปีใหม่ก็จัดก็เลยดีกว่าวะ